ดังเหรอ อยากได้ยอดวิวเหรอ ได้เดี๋ยวหนูทำให้ ถ้าพี่อยากดังจริงๆอะ แต่พี่จะดังเป็นรอยส้นตีนพม่านะคะ ไปไหนก็ขอให้ระวังตัวด้วยนะคะ
ล่าสุดสาวเมียนมาคนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ประเทศไทยตม.จับกุมแล้ว สี่สิบห้า วันหลังจากนั้นก็ส่งกลับประเทศทำประวัติไม่ให้สาวพม่าคนนี้ มาประเทศไทยทำมาหากินได้อยู่ในประเทศไทยอีกต่อไปตลอดชีวิต กราบสบายดีสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปองปายมืดสุขุสุคนนะครับผมมา พบพ้อกับวินบ่าวลาวคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะทักทายลุงป้าน้าอาน้ำเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทุกหมองทุกจุดเนาะก็คือมื้อนี้บ่าววินมีเรื่องราวที่มันนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนำกันก็คือ แรงงานชาวเมียนมาเนาะเพิ่นได้ออกมาด่าพี่น้องคนไทยหรือออกมาล่วงละเมิดหรือว่าออกมาเกินตัวหรือออกมาใช้อำนาจอยู่ในประเทศไทยออกมาเรียกร้องสิทธิต่างๆเนาะอยากได้เท่าเทียมกับคนไทยแล้วก็คำพูดเขานั้นแบบ ถ้าหากว่าคลิปนี้พี่น้องชาวไทยทุกคนอยู่ในประเทศไทยได้ฟังคลิปชาวคนนี้เว้าได้ชาวคนนี้พูดทุกคนจะจดจำไว้ในตลอด ใจในใจตลอดไปทุกๆคนเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคำหยาบคายเป็นคำที่แบบว่าสังคมรับไม่ได้ คำแบบ น่าเกลียด ไม่มีใครกล้าพูดแต่สาวพม่าคนนี้กล้าพูดเต็มปากเต็มคำทำให้เธอเองนั้นติดคุกอยู่ในห้องขังตม.มารวบตัวเรียบร้อยแล้วติดคุกอยู่สี่สิบห้าวันส่งส่งกลับประเทศเมียนมาด่วน ทำประวัติไม่ให้กลับมาในประเทศไทยทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยไม่ได้อีกต่อไปเนาะก่อนเราจะไปรับชมคลิปฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆของบ่าววินเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าพี่น้องคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้พี่น้องสามารถเม้นเข้ามาได้เนาะครับผมพี่น้องนี่แหละครับผมพี่น้องอยู่ดีไม่ชอบชอบหาเรื่องประเทศอื่น มาอาศัยอยู่ประเทศเพิ่นแต่ว่าเฮ็ดเก่ง ปากด่านั่นด่านี่บ่ระวังบ่เจียมโตบ่ฮู้ว่าโตของ ล่วงเกิน พี่น้องคนไทยล่วงเกินแผ่นดินไทยนี่แหละครับผมพี่น้องสิ่งที่ตอบรับสิ่งที่ตอบโจทย์กับเจ้าก็คือ บาปกรรมตามทันนะครับก็คือ คนพม่าตอนนี้ก็คือกำลังถือ เจ้าหน้าที่ ตามตัวหรือว่าเจอปัญหาเศรษฐกิจอยู่ ประเทศของตัวเองแล้วต้องมาเจอปัญหากับอยู่ประเทศไทยอีกเพราะว่า มีชาวพม่าหรือคนบางกลุ่ม พูดเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ขึ้นมาทำให้ชาวไทยหรือพี่น้องคนไทยนั้นไม่พอใจอย่างมากก็คือ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเนาะพี่น้องว่าชาวพม่าคนนี้เพิ่นได้เว้าหยังแน่กับพี่น้องคนไทย ขนาดผมเองเป็นคนลาวผมฟังแล้วผมก็จะเทือนใจแบบว่าเกลียดสาวพม่าคนนี้มาก เกลียดตัวเขาเกลียดคำพูดของเขาไม่อยากเห็นหน้าเขาสำหรับผมนะ แต่สำหรับพี่น้องคนไทยจะคิดเห็นอย่างไรนั้นก็คิดดูกันอีกทีนะว่าควรอภัยให้เขาหรือไม่ควรอภัยให้สำหรับชาวเมียนมาหรือแรงงานพม่ากลุ่มนี้กลุ่มที่ก่อเรื่องกลุ่มที่สร้างเรื่องเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเนาะพี่น้อง
ดังเหรอ อยากได้ยอดวิวเหรอ ได้เดี๋ยวหนูทำให้ ถ้าพี่อยากดังจริงๆอะแต่พี่จะดังเป็นรอยส้นตีนพม่านะคะ ไปไหนก็ขอให้ระวังตัวด้วยนะคะ
สาวแรงงานเมียนมาในไทย ซวยเพราะปากของแท้ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยไปหาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเรื่องราวนี้จะเป็นแนวใด เดี๋ยวในมื้อนี้ทางอยากเล่าได้รวบรวมและนำมาเล่าสู่ทุกท่านฟัง โดยในเมื่อวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้มีกลุ่มม็อบประท้วงของแรงงานเมียนมาเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาก็ตรงกับวันแรงงานสากล ก็เลยมีม็อบหรือว่ากลุ่มประท้วงของแรงงานเมียนมาเกิดขึ้นอยู่ประเทศไทย โดยเป็นการประท้วงเพื่อปฏิรูปกษัตริย์ของไทย สร้างรัฐสวัสดิการและยุติกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองของไทย และก็ยังมีแรงงานต่างชาติบางคนขึ้นไปปราศรัยอยู่เทิงเวที และเว้าเรื่องการเมืองของไทย ซึ่งเข้าข่ายผิดกฎหมายของประเทศไทย โดยหลังจากที่ว่ามีการประท้วงดังกล่าวเกิดขึ้น ก็ได้มีชาวไทยจำนวนหลายคนบ่พอใจ กลุ่มประท้วงของแรงงานเมียนมาดังกล่าว หลังที่นักข่าวไทยได้เว้าว่า
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกว่าปฏิรูปกษัตริย์เพื่อเอาเงินมาสร้างรัฐสวัสดิการ ไม่มีสิทธิ์มาบังคับว่าเรียกแรงงานต่างด้าวไม่ได้ โดยอ้างว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันผมก็เห็นคุณเป็นมนุษย์นะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องนี้คุณต้องเคารพศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ของคนไทยบนแผ่นดินไทยด้วยเหมือนกันนะโอ้ประเด็นนี้ร้อนฉามากนะเดอะเมตตาดีบอกว่าเอ่อส่งมันกลับเลยครับ อันนี้แอดมินเดอะเมตตาดีบอกนะแล้วเจ๊จุกคลองสามอะเจ๊จุกคลองสามเนี่ยไล่เรียงดูเมื่อเจ๊จุกคลองสามเข้าไปจับแน่นอนว่าไม่ใช่ประเด็นแรงงานคุณภาพชีวิตอย่างเดียวฮะนี่เจ๊จุกบอกว่าการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ของกลุ่มแรงงานสิทธิ์นะ เนี่ย คือเป็นการมาเคลื่อนไหวนะปรากฏว่ามีคนของพรรคก้าวไกลนะฮะ มีกลุ่มที่เคลื่อนไหวจาบจ้วงสถาบันนะเข้าไปผสมโรงด้วยฮะ
โอ้โห ไปรวมกันเลยเหรอคะ
นะ อันนี้เป็น
ค่ะ
และต่อมาบ่โดนแรงงานสาวชาวเมียนมาในไทยหนึ่งคน ที่ว่าเป็นประเด็นในตอนนี้ ก็ออกมาอัดคลิปเว้าให้คนไทยและสั่งสอนคนไทย และยังเว้าคำหยาบให้คนไทยอีกด้วย เอิ้นได้ว่าถ้าหากว่าคนไทยได้เบิ่งคลิปของเพิ่นนี่คงจะอยากฮ้ายแน่นอน ซึ่งเดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งคลิปของสาวเมียนมาคนดังกล่าวกันก่อน
พวกพม่าที่พี่บอกว่า พวกพม่าเนี่ยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเนี่ย พี่ไปฟังมาจากไหนคะ พี่ไม่ได้อ่านข้อกฎหมายนะคะ มันมีข้อกฎหมายคุ้มครองชาวแรงงานต่างด้าวนะคะ ที่เขาเสีย ตังหมื่นสองหมื่นทำพาสปอร์ตแต่ละทีเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อคุ้มครองชีวิตของเขาที่อยู่ในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศของเขาให้ถูกต้องตามกฎหมาย เขามีสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนคนไทย ยกเว้นซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อที่ดินนะคะ เขาไม่มีสิทธิ์ในแค่ตรงนั้น และเขาแตกต่างคนไทยก็คือไม่มีบัตรประชาชนเหมือนคนไทย แล้วพี่จะมาไล่อะไรพวกหนูไม่ได้นะคะ ขนาดนายกยังไม่มาไล่พวกหนูเลยค่ะ พี่ไปคิดใหม่นะคะ ก่อนที่จะพูดอะไร อยากดังเหรอ อยากได้ยอดวิวเหรอ ได้เดี๋ยวหนูทำให้ ถ้าพี่อยากดังจริงๆอะ แต่พี่จะดังเป็นรอยส้นตีนพม่านะคะ ไปไหนก็ขอให้ระวังตัวด้วยนะคะ
หลังจากที่ว่าคลิปของสาวเมียนมาโด่งดังขึ้นมาก็มีชาวไทยและแรงงานเมียนมาในไทยหลายคนบ่พอใจที่ว่าสาวเมียนมาออกมาเว้านั้น และเขาเจ้าก็มีการอัดคลิปสวนกลับสาวเมียนมาคนดังกล่าว เดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งคลิปของพวกเขากัน
พวกพม่าที่พี่บอกว่า พวกพม่าเนี่ยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับตังแงจีอาลงเมงกลาบาออโซลาไซไม่สูงเมงเงราเอาตาลิซัวบา มังกลาเตโอ คลิปนี้ผมขออนุญาตสติดนะครับเพราะว่าอะไรผมไม่พอใจน้องคนนี้ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา คลิปของน้องคนนี้กำลังเป็นไวรัลเลย มันเป็นไวรัลเพราะอะไรเพราะน้องคนนี้ใช้วาทกรรมที่หยาบคาย พูดออกมาเยอะแยะเลยว่าเราเป็นแรงงานเมียนมาที่มาอาศัยทำงานที่ประเทศไทย เราก็ต้องมีสิทธิ์หลายๆอย่าง แค่เราไม่มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยแค่นั้นเองนอกเหนือจากนั้นเราต้องสามารถทำได้ และตบท้ายด้วยวาทกรรมว่า คนไทยที่เข้ามาเสือกเรื่องของคนเมียนมาระวังโดนส้นตีนคนเมียนมานะครับ คำพูดนี่แหละที่ผมรับไม่ได้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สามสี่ วันที่แล้ว วันแรงงานแห่งชาติ วันที่หนึ่งพฤษภา หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า May Day หรือว่า Labor Day นั่นเอง ได้มีพี่น้องชาวเมียนมารวมตัวกันที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ สี่แยกราชประสงค์ เดินขบวนกันไปที่หอศิลป์หน้า เอ็ม บี เค หรือที่เราเรียกว่ามาบุญครองนั่นเองในอดีต และจังหวะที่เดินขบวนไปถึงที่นั่นแล้ว ได้มีว่าที่สสพรรคส้มหรือว่าพรรคก้าวไกลขึ้นเวทีปราศัย พี่น้องชาวเมียนมานั้นฟังเข้าใจหรือไม่ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ขอยุ่ง และพรรคก้าวไกลนั้นก็ได้หยิบยก กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองขึ้นมา บอกว่าจะแก้ไข พี่น้องพม่าเข้าใจหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้ และหลังจากนั้นก็มี feedback มา บอกว่าพี่น้องชาวเมียนมาเข้ามายุ่งการเมืองในประเทศไทยของเรา ก็มีพี่น้องชาวเมียนมาอีกหลายๆคนออกมาแก้ต่าง ก็ฟังดูดีนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ แต่มีน้องคนนี้คนเดียวเนี่ยที่ผมรับไม่ได้ เพราะว่าอะไร ตบท้ายหลังจากพูดหลายๆอย่าง พูดคำว่า คนไทยเสือกเรื่องคนเมียนมาระวังโดนส้นตีนคนเมียนมานะครับ อันนี้ผมรับไม่ได้เลย
ขอพูดหน่อยนะ พวกมึงไปเรียกร้องอะไรของพวกมึงแหละ อยู่กันดีๆไม่ชอบ ชอบให้คนอื่นมาด่า ชอบให้คนอื่นมาว่า ไปเรียกร้องอะไร รู้ไหมตอนนี้เขาจะไล่ออกจากประเทศแล้วเพราะพวกมึงเนี่ย พวกกูก็อยู่ลำบากไปด้วยตอนนี้ ไอ้สัตว์ เรียกร้อง ใช่หน้าที่ของพวกมึงไหม ฮะ ใช่ประเทศมึงไหม มึงจะไปเรียกร้องเรียกร้องก็ไม่เอาอะไรนู่นไอ้สัตว์ โว้ย ตอนนี้รู้ไหมชิบหายกันหมดแล้วไอ้เหี้ยกันหมดแล้วพอพวกมึงเนี่ย ไอ้สัตว์
สายไปแล้วสำหรับความรู้สึกคนไทย ผมว่าไม่น่าใช่ทุกคนนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะเจ้านายผมก็จะใช้งานผม แล้วก็รับผมเหมือนเดิมแล้วก็ มีความรู้สึกดีๆให้กันเหมือนเดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะผมก็อยู่ถูกกฎหมาย แล้วก็ทำดีทุกอย่างเลยตั้งแต่อยู่ประเทศไทยมาสิบกว่าปี ไม่เคยไปทำแบบที่คงเห็นแบบที่ข่าวออกเนี่ยผมไม่เคยไปทำอะไรแบบนั้นเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่เคยสนับสนุนเรื่องพวกนี้เลย อีกอย่างหนึ่งเรามาทำงานที่ประเทศไทย เรามีบุญคุณเรารู้จักบุญคุณเราไม่นิรคุณแบบคนอื่นๆหรอกครับ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นพม่าแล้วมันต้องไม่ดี ผมไม่รู้ว่าพวกที่ไปประท้วงน่ะเขาคิดอะไรกันอยู่เขาเรียกร้องทำไมเพื่ออะไร เราก็ด่าพวกเขาอยู่ ผมก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรพวกนี้เลย เพราะว่า มันเป็นบ้านของเขาเราไปเราไปเรียกร้องอะไรไม่ได้ เราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำเพราะว่าเรามีที่อยู่อาศัย แล้วก็ทำมาหากินผมไม่ลืมบุญคุณหรอกครับ อย่าเหมารวมขอบคุณครับ
และหลังจากที่ว่าสาวเมียนมาทนกระแสสังคมกดดันบ่ไหว เพิ่นนี่ก็ได้ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่างานนี้คนไทยหลายคนก็บ่ให้อภัย เนื่องจากว่าเพิ่นและเว้าให้คนไทยแฮงหลาย ทั้งๆที่หากินอยู่ที่ประเทศไทย
หนูจะมาขอโทษกับเรื่องที่หนูได้โพสต์ลงไปที่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ หนูอยากจะมาขอคำให้อภัยกับคนไทยทุกคนนะคะ หนูขอโทษนะคะที่ได้ใช้วาจาหยาบคายออกไป ที่ได้ล่วงเกินชาวไทยทุกที่ได้ล่วงเกินคนไทยนะคะ แล้วหนูก็อยากจะมาขอให้คนไทยให้อภัยหนู ที่หนูรู้เท่าไม่ถึงการที่ได้พูดจาแบบนั้นออกไป ขอให้คนไทยทุกคนได้เมตตาเข้าใจแล้วยกยกโทษให้หนูด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนให้อภัยหนู ให้หนูได้แก้ตัวนะคะ แล้วก็ขอให้ลบคลิปที่เอาคลิปหนูไปลงนะคะ หนูขอเพียงเท่านี้ หนูขอให้คนไทยเห็นใจ หนูรู้ว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่ดีแล้วก็มีบุญคุณกับหนูนะคะ หนูเข้าใจ หนูรู้ แต่มันเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบแต่หนูก็เข้าใจแล้วตอนนี้ว่าการที่พูดอะไรออกไปที่ไร้สติไม่มีสติ ผลที่ตามมาเป็นอย่างไร หนูก็ขอโทษผู้ใหญ่ทุกๆคน วัยรุ่นทุกๆคน คนไทยทุกๆคน ที่ทำให้เข้าใจผิด ที่ที่คิดว่าหนูอยากจะมาด่าคนไทยไม่มีเจตนาค่ะ หนูขอโทษจากใจจริงๆนะคะ ได้โปรดแล้วก็ให้อภัยหนูด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษคนพม่าทุกคนนะคะ ที่ทำให้ต้องมาลำบากในเรื่องนี้ไปด้วย ขอโทษจริงๆค่ะ หนูขอโทษจากใจ ขอให้คนไทยทุกคนที่มีจิตใจเมตตา ให้อภัยหนูด้วยนะคะ ให้โอกาสหนูได้แก้ตัว หนูสัญญาว่าต่อจากนี้จะพูดอะไรหนูจะคิดให้มากขึ้น มีสติให้มากขึ้น จะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ หนูขอกลับมาแก้ตัวนะคะ หนูขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
และก็ดูเหมือนว่าการขอโทษของสาวเมียนมาคนดังกล่าวจะสายเกินไปแล้ว เพราะว่าตำรวจไทยไล่ค้นหาโตผู้เกี่ยวจนพบเป็นที่เรียบร้อย และชะตากรรมของเพิ่นในอนาคตก็คงจะไล่ไปปากดีปากเก่งอยู่ที่ประเทศเมียนมาแทน หลังนั้นแรงงานลาวเฮาในไทยก็อย่าเอาเป็นแบบอย่างเนาะ เดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งคลิปของแรงงานสาวชาวเมียนมาในไทยคนนี้ถูกตำรวจไทยไปหากัน
เจ้านายเยอะแยะคุณอยากอยากได้งานที่ไหนคุณอยากได้ทำงานที่ไหน
ไม่
ไม่ต้องถ่ายนะถ้าถ่ายกูไม่บอกนะ
น้องมีพาสปอร์ตไหมเอามาให้พี่ดู
พาสปอร์ตหนูโตอยู่ค่ะ
เอาอังกองมีอยู่อะ
เอาก็
มีอังกองมันอยู่ไหน
ไม่ใช่หนูมาเพื่อ
เอาเอาที่ไหนเอกสารอะไรมีไหมพี่หน่อยไม่ทีเนี้ยทีเนี้ยไม่ใช่เมื่อกี้นี่อังกอง
อะไร
ไม่ทีเนี้ยทีเนี้ย
มากันอยู่เลย
เอาตังค์ใครไปหมื่นสี่เอาตังค์ใครไปตังค์ใครตังค์คนนี้คนนี้หมื่นสี่ หมื่นสี่
พาสปอร์ตเหรอพาสปอร์ตอยู่ไหน
คุณเสียเนี่ยบ้องได้ไหม
เออนี่
อะไรวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทีเนี้ยแล้วก็ตังค์คืนเขาเนี่ยจนจบ
หนูบอกว่ารอหนูไอ้หนูมาขอร้องที่บ้านแล้วหนูมาขอร้องที่บ้านแล้ว
โดยจะเห็นว่าสาวเมียนมาในคลิปแม่นเป็นคนเดียวกันกับคนที่ออกมาเว้าเนาะ แล้วก็ตำรวจไทยนี่ก็มีการถามหาพาสปอร์ต ถามหาบัตรแรงงาน ซึ่งสาวเมียนมาคนดังกล่าวก็บอกว่าพาสปอร์ตของเพิ่นกำลังเอาไปต่ออยู่ บ่มีเอามาให้เบิ่งประมาณนั้น ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเพียงคำแก้โตก็เป็นได้เนาะ ซึ่งแอดมินก็บ่ฮู้ว่าในอนาคตจะเกิดหยังขึ้นกับเพิ่น ดังนั้นเฮาก็ถ้าติดตามตอนต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามีการอัปเดตมาจากตั้งแต่ต้นจนฮอดล่าสุดเลย ซึ่งทุกท่านคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้ ขอขอบใจหมดทุกท่านที่เข้ามาเบิ่ง แล้วเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า